สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินเนาะจ้ะใน วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของหวยแมงปอ ตบท้ายด้วยแนวทางของหวยขั้นเทพด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ สาวสวนแตงกันก่อนเลยจ้า
แนวทางรัฐบาลไทยของสาวสวนแตงงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเพิ่นก็ให้ชุดสามโตมาที่ สี่หกแปด หกสองสี่ สองสามหก หนึ่งเก้าสาม และ หนึ่งหกสามเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางชุดสองโตเนาะจ้ะให้ไปที่หกสาม หกสี่ หกแปด สองสี่ สองหก สองเก้า และสองสองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแนวทางของสาวสวนแตงจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ หวยแมงปอเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยแมงปอเพิ่นก็ให้ชุดสามโตบนเนาะจ้ะให้ไปที่สามเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามศูนย์ห้า แปดเจ็ดสามและแปดเจ็ดสองจ้ะ เน้นชุดสามโตให้ไปที่สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งและ แปดเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อเครื่องไม้ดอกจันเนาะจ้ะคือตัวเน้นเนาะพี่น้องบ่งงเนาะพี่น้องเนาะเครื่องไม้ดอกจันเนาะจ้ะสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งและแปดเจ็ดสามจ้ะ ต่อโดยแนวทางชุดสองโตบนล่างเนาะจ้ะให้ไปที่เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง แปดสามและเก้าสามจ้ะ ชุดสองโตเน้นบนล่างให้ไปที่เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งและแปดสามเด้อพี่น้องเด้อเครื่องไม้ดอกจันเนาะจ้ะโตเน้นเนาะจ้ะเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งและแปดสามแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะแนวทางของหวยแมงปอจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะชุดสุดท้ายนะจ๊ะแนวทางของหวยขั้นเทพนะจ๊ะรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักหนึ่งกับหลักสองนะพี่น้องเด้อวิ่งรูดหนึ่งกับสองจ้ะ ฟันให้สองตัวคือหกหนึ่งพี่น้องฟันหกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวให้ไปที่ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งสอง หกสองและแปดสองจ้ะ เน้นชุดสองตัวแดงๆหกหนึ่งและหกสองเด้อพี่น้องเด้อขีดเส้นใต้สีแดงเนาะจ้ะหกหนึ่งและหกสองชุดสามโตให้ไปที่สองหกหนึ่งแปดหกหนึ่งและศูนย์หกสองจ้าแนวทางของหวยขั้นเทพ วิ่งรูดหนึ่งกับสองซ้ายวิ่งซ้ายรูดมากกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลักหนึ่งกับหลักสองนะจ๊ะฟันหกหนึ่งแคปไปเบิ้งจดไปเบิ้งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของสาวสวนแตงแนวทางหวยแมงปอนะจ๊ะแคปไปเบิ้งจดไปเบิ้งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ้งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า
ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์กันในเดือนพฤศจิกายนนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า